ครับผมฝนตกตกแบบนี้ มืดมืดแบบนี้ ไม่มีภารกิจอื่น เอ้ยทำไมรถป๊อกมันจอดอย่างนี้วะป๊อก
ทำไมทำไมทำไมรถมันจอดขวางอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
จริงว่ะ
มืดมืดอย่างนี้ฝนตกอย่างนี้ไม่มีภารกิจอะไรนอกจาก เอ้ยทำไมรถกูไปจอดข้างนอกก็พี่มิ่ง ไม่มีภารกิจอะไรนอกจาก เอา อี เอ็ม พี ไปวางครับแล้วตอนแรกก็ มาร์คสถานที่ไปเอารถครับ แล้วก็ขับไปตามอัธยาศัยของพวกมึงเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่รถหุ้มเกาะเลยครับ พี่มิ่งอย่ายืนเอ๋อดิพี่ แบนมา โอเคนะครับ ก็หลังจาก มาถึงสถานที่แล้วนะครับ ก็ขับไกลพอสมควร แต่หลังจากได้รถแล้วก็เราจะเอารถหุ้มเกาะกันที่นี่นะฮะ แล้วก็ ในรถก็จะมีสังเกตหลังรถก็จะมี อี เอ็ม พี ที่ใช้สำหรับ ทำลายเครื่องใช้ไฟฟ้า วงจรไฟฟ้านะครับ นั่นไงครับ ไม่รถใครก็รถคันหนึ่งอะครับ เสียงนั่นน่าจะเป็นรถกูนะฮะ อ๋อ แต่ยังมีอยู่ในแผนที่ก็น่าจะไม่ใช่รถเรานะฮะ รถใครก็เช็คกันด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว
รถพี่ยังอยู่ว่ะ
<laughs> ก็ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเพื่อให้เป็นความรวดเร็วจนท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องดูนานนะ ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเคยเล่นไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปที่แลบเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงสถานที่ Huntsman Lab ของเราแล้วนะครับ โอเค เข้าไปจอดที่จุดเหลืองนะครับ ชัดเจนฮะ จากการดิฟนี้สังเกตได้ว่าเป็น pro driver ชัวร์ๆนะครับ โอเค จากตรงนี้เราจะแฮ็กไปดู cam นะครับ
ให้ดู cam เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยอยากดู อ้าว
ตอนนี้ผม
ไหนบอกให้ดู
โอ้ย
cam ไง
ตอนนี้ผมอยู่ที่ cam แรกนะครับ ขอบอกว่า
อืมเป็นไงครับ
เรียวยาวแล้วก็ขาวมากเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรเหรอ
คือการ์ดบอดี้การ์ดครับ ใหญ่โตกล้ามใหญ่มากนะฮะ
อืมดูครับดูบริการกล้ามใหญ่จริงหรือเปล่า
ขอแวะดู cam สองนะครับ
กล้ามใหญ่มาก ดูแคมสองเหรอ
โอ้ย cam สองนี่ขนอุยอุยเลยครับ มาขนอุยอุยครับ
อะไรครับอะไร
ลิงครับลิง
<laughs> โอเค
โอเค เดี๋ยวแวะไปดู cam สามสักนิดนึงฮะ
แคมสามเอ้า
น่าจะโกนฮะ cam สามนี่
เอฟลงครับ
ตรงนี้เป็นเทคนิค
ภารกิจ
เป็น stealth kill นะครับผม ก็ไม่มี
เป็นอาชีวะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ทุย
<laughs>
คือมึงจะเอามุกเทคนิคใช่ไหมตั้งแต่ตอนแรกไง
แตก แตก
แตกสองเหี้ยตะโกนทำเหี้ยอะไรครับพวกเล่น Infestation คุยกับกูหน่อยครับระบายอารมณ์กับกูคลิปนี้เลยนะเออ
แตกแล้วแตกแล้ว แตกสองแล้ว ขึ้นแล้วแหละ
เออตรงนี้ก็เป็นการ stealth kill นะใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็ ก็ไม่รู้ครับกูเล่นแบบนี้แล้วดีฮะคนอื่นเล่นยังไงก็เรื่องของมึงนะฮะ ตรงนี้หลังจากเก็บสองตัวหน้าประตูแล้วก็
ไปเลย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 
รอให้รถออกมานะฮะของผมเอ้ยอยู่กับกูคนนึงดิไว้ยิงคู่ จบแล้วเย้
รถไม่ต้องยิงก็ได้พี่
ปล่อยปล่อยไปเลยใช่ไหมครับ
ไปไปเลยไปเลย
ใช่ปล่อยรถแม่ง
โอเคโอเค
รอรถไปรอรถออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเริ่มยิง
ได้ได้รับทราบ
อุ้ยรถมาแล้ว ชิบหายปิดไฟ เอ๊ะ <laughs> ปิดไฟ ปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันเห็น โอเคปิดไฟแล้ว ดูมุมมองที่หนึ่งดิ อุ้ยรถไปแล้ว เดี๋ยว ปิดไปแล้วไปแล้ว รถไปนู่นแล้วพี่ฟุกลองรถเห็น
เออเนี่ยพี่พยายามแอบอยู่เนี่ย
โอเค
กูจะออกเกมแล้วเนี่ยตื่นเต้นจนหัวดอสั่น
รอละ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> ตัวด้านบนป๊อกจะยิงนะพี่ฟุก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนให้พี่ยิงก็เปล่าตัวนี้
อ่าตัวที่พี่ฟุกจะยิงอ่ะป๊อกยิงได้นะ
อ่าโอเคงั้นป๊อกเคลียร์ป๊อกเคลียร์
จะยิงนะ โอเค แตก
แตกสอง
หนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แตกสองแล้ว เข้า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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ตัวซ่อมรถตัวซ่อมรถใครล็อกตัวซ่อมรถได้บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งไปล็อกตัวซ่อมรถครับผม ขนนี่อุยเลย เกตัวซ่อมรถล็อกครับ
เออล็อกที่ล้อไอตัวนั่งใครล็อกตัวนั่ง
ล็อกล็อกตัวนั่ง
โอเคพี่ล็อกตัวยืนสามสองหนึ่ง แตก
โอเค แตกสี่แล้วโอเค
<laughs>
เดี๋ยวพยาบาล
ตะโกนทำเหี้ยอะไรครับพวกเล่น Infestation
เอ้ยไม่ใช่พยาบาลเนี่ยมันมันคือด็อกเตอร์
มึงตะโกนทำเหี้ยอะไรครับกูถามแค่นี้
คนคนเลี้ยงลิงคนเลี้ยงลิง
คนเลี้ยงลิง คนเลี้ยงลิงทางขวาสามสองหนึ่ง แตกคนเลี้ยงลิงแตก
โอเคขึ้นข้างบนสอง
ตรงตู้ไฟหนึ่งครับพี่มิ่ง จัดการล็อกเลยอย่าเพิ่งยิง Let's do let's do let's do เราจะมาโชว์เอ่อ free running ให้ดูครับเอ้าชิบหายลงไปทาง <laughs> เชี่ย
เรียบร้อย
จะจะไปโชว์เขา free running ครับ
เรียบร้อย
อืม อืม free running จริงปากัวนิวกินี พี่ฟุกใส่เกงในป่ะเนี่ย
ไม่ใส่ครับ ไม่เห็นโปกกระโปรงพี่อะ
โอ้จบแล้ว
บล็อกตัวขวาหรือซ้าย
อ่ะตัวขวาตัวขวา
พี่วิ่งพี่วิ่งพร้อมไหมครับ
ล็อกล็อก
สามสองหนึ่ง
แตก
แตก
ตัวบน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 
<laughs> อ๋อลืม เออเดี๋ยวจัดการให้ ชุดเต็มแตก
เต็มแตกแล้วคัตตอมตกเก็บเก็บ
ล็อกล็อกหมอล็อกล็อกคนเลี้ยงลิง
ทุย โอเคคนเลี้ยงลิงพร้อมลุยสามสองหนึ่งยิง
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยกูเกือบเครียดแล้วเนี่ยเกือบเครียดแล้วเนี่ยกูพูดตรงๆ
เฮ้ย ต่อไปครับมันจะเป็นการแฮ็กนะฮะ
เฮ้ย
เราจะเป็นแฮกเกอร์กัน
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ใครบอกใครบอกกูยิงแล้วแม่งไม่ยิงวะ
โอเค แฮกนะครับ ดอกหนึ่งสองเอ้ยเฮ้ย ว้าววะว้าววะ อุ้ย วันนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงเมื่อกี้ ใครที่เพิ่ง ชักชักอะไรมานี่ มือสั่นนี่อาจจะมีปัญหาได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ครับเดี๋ยว <laughs> มีปัญหาเรื่องการอัดคลิป <coughs> เดี๋ยวก็ขึ้นรถกันเลยครับ
เกเดเกเดโล
Let's do it. Go go.
แบนปิดประตู แบน งานง่ายๆแม่งทำไม่ได้ปิดประตูดิ
เบรกเอ้ย ฮันแมนแลบแอนด์รีเสิร์ชนะครับผม เฮ้ย <laughs> What the fuck ทำไมไม่ขับตรงๆไปอ่ะ
เอาจริงเหรอ
อย่าลืมนะออกจากพื้นที่
ขับ
โอเคโอเค
ขับตรงๆขับไปเลย
<laughs> โอเคโอเค
ขับเอาไปเลยเอาเร็ว
เออแล้วไม่บอกกูไม่เคยขับเหี้ย
ขับเนียนๆเนี่ยขับมาปนไปกับพวกมันเนี่ยมันไม่สนใจเรา
แบนปิดประตู
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยออกทันไหมเนี่ยออก
อะไรกันนะ
ออกไม่ทันเฟลแน่เลยเร็ว
ขับอีกขับอีกขับอีก เร็ว เร็ว
ๆเร็วสุดแล้วบิดสุดๆแล้วเนี่ยอือเฟล
อีแตนนั่นเนี่ย วู้ แป๊บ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 
ไม่เจออะไรสิท่ากลัวไปแอบไปแล้ว
อุ้ย achievement
เย้ที่หนึ่งครับผม
unlock ครับผม เดี๋ยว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 
silver silver ได้เยอะสุด